สวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพลงทุกท่าน วันนี้ผมก็จะมาแนะนำตัว Tt eSPORTS Contour นะครับ ครับ ตัวนี้เนี่ยวันก่อนเนี่ยก็โพสต์ใน Facebook นะว่าจะรีวิว แต่ก็ยังไม่ว่างเลย เดี๋ยวมาเริ่มแกะกล่องก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้เนี่ย เป็น controller สำหรับ iOS device นะครับ ก็คือ iPod iPhone iPad ใช้ได้หมด แล้วก็ที่สำคัญก็คือ i Apple TV Gen สี่ นะครับ ที่เพิ่งออกมาเนี่ย ตอนนี้ไม่เข้าเมืองไทยเลยนะ ใช้ได้ด้วยนะครับ เจ๋งมากเลยนะครับ หลักๆก็คือหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ จอยเนี่ยจะว่าไปสไตล์เหมือนจอย Xbox นะครับ แล้วก็จะมีส่วนที่ยื่นออกมาทำให้รัดกับ iPhone ได้ด้วย แกะกันเลยดีกว่า มีอะไรบ้าง สาย ยู เอส บี นะครับ ตรงนี้เป็น Micro ยู เอส บี นะครับ ซึ่งเป็นพอร์ตที่ popular มาก แกะออกมา อันนี้ก็จะเป็น คู่มือนะครับ ที่ คนเราขี้เกียจอ่านนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของประกันนะครับ Tt eSports เนี่ยส่วนใหญ่ที่ขายมานะ ก็จะเห็นว่า ประกันดีนะครับ ตัวนี้ประกันสองปีนะ โอเค ฟึบ แกะออกมา กล่องนี้ทำดีนะครับ ตรงข้างๆเนี่ยจะเห็นว่ามีฟองน้ำด้วยนะครับ กันตัว controller ของเราเป็นรอยระหว่างที่ขนส่งมานะครับ ก็ โยนทิ้ง ตัว keypad ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็สไตล์ Xbox เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็น Direction แปด นะครับ แล้วก็ตัวเลื่อนที่เป็น Analog นะครับ แล้วก็ A B X Y มีปุ่มตัวนี้เป็นเหมือน pause นะ แล้วก็ตัวนี้เป็น Bluetooth Sync นะครับ ตัวนี้เป็น Power ด้านบนมีอะไรบ้าง แอล หนึ่ง อาร์ หนึ่ง แอล สอง อาร์ สอง นะครับ แล้วก็พอร์ต มินิเอ้ย Micro ยู เอส บี นะครับ Micro ยู เอส บี ตัวนี้เนี่ยมีฐานชาร์จให้ในตัวนะครับ ทาง ที ที เนี่ยเคลมว่า ใช้ได้ สิบ ชั่วโมงเลย ถ้าเราชาร์จแบบเต็มๆนะ แล้วก็วิธีการเปิดนะครับ ตอนแรกผมบอกว่า เฮ้ย มันงัดยังไงวะ วิธีการเปิดตัวเนี้ย ตรงเนี้ยมันจะเป็นร่อง ซึ่งเนียนมากเลยนะครับ ถ้าเกิดมีเล็บจะง่ายหน่อย ดันออกมา แล้วก็เปิดออกมา ฟึบ ตึ๊บ นะครับ ตรงเนี้ยจะเป็นยางนะ เพื่อทำให้การยึดเกาะกับ iPhone ของเราเนี่ย มันง่ายขึ้นนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นสปริง นะครับ ไม่แน่ใจว่าใช้กับตัวสมาร์ทโฟนอ่ะได้สูงสุดแค่ไหน แต่มันจะยืดได้ประมาณนี้นะ ยังไม่ได้วัดเหมือนกันว่ากี่เซน แต่ก็ นี่ผมเทียบนะ ของผมเป็น iPhone หก นะครับ ไม่ใช่ หก plus นะครับ ก็ เอ่อ ได้ประมาณนี้นะ ใส่ได้สบายไม่มีปัญหานะครับ ส่วนถ้าเป็น หก plus นี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าได้หรือไม่ แต่ดูแล้วน่าจะได้นะครับ ก็เวลาใส่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มีข้อสังเกตนิดนึงก็คือตัวเนี้ยเปิดสุดได้แค่นี้นะ มันจะติด ติดตัวล็อกของมันแล้วนะครับ ติดตัว บั้งของมันนะครับก็จะเปิดสุดได้แค่นี้ ซึ่ง จริงๆแล้วตรงนี้ผมว่าน่าจะดีไซน์ให้มันยืดหยุ่นได้กว่านี้เนาะน่าจะเอนได้มากกว่านี้เพราะเวลาเล่นเนี่ยผมรู้สึกว่าบางทีเนี่ยเราอยากให้มันเอียงมากกว่านี้ แล้วถ้าเกิดเราเอียงตามที่เราต้องการเนี่ยมันข้อมือเหมือนจะ เกร็งๆนิดหน่อยนะครับก็ทำให้รู้สึกว่า ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่ว่า ส่วนใหญ่ก็ถือว่าได้นะครับแต่ที่นี้เป็นความเรื่องมากของผมเอง
สวัสดีครับ ก็ คราวนี้เนี่ยก็จะจำเป็นส่วนในของการ test ใช้อุปกรณ์นะครับ โดยที่อุปกรณ์คือจะมีตัว controller นะครับของทาง tt esports นะครับ แล้วก็ผมเป็น iPhone นะครับ ของผมใช้ iPhone ห้า นะครับ ก็โอเคเรามา แกะติดตั้งกันเลยนะครับผมก็ คือ ครับเปิดขึ้นมานะครับผมแล้วก็ โฟนเสียบเงี้ยเข้าไปนะครับอ่านะครับ ก็จะได้รูปลักษณ์ประมาณนี้นะครับผมก็คราวนี้เราก็ทำการเปิดมันขึ้นมานะครับ อ่าโอเคครับ ทีนี้ก็เรามาสู่ขั้นตอนการเชื่อมต่อนะครับ ตั้งค่าเปิดบลูทูธนะครับ เปิดเสร็จปุ๊บเราก็เปิดเครื่องนะครับ แล้วเรากดปุ่ม บลูทูธค้างไว้นะครับ แป๊บหนึ่งมันก็จะกำลัง search หาอุปกรณ์ นะครับ มาแล้ว tt eSports Controller นะครับ ผมก็กดเชื่อมต่อ หมุนติวติวติว เรียบร้อยครับ เชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ ผมก็เข้าสู่หน้า เกมที่ผมจะใช้ เกมที่ผมจะใช้ test นะครับ คือ Asphalt นะครับ แปด นะครับ กดเข้ามาเลย โอเค ซึ่งตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ยเข้ามาแล้วนะครับ ในเกมนะครับ ก็เร่งมันนิดนึง นะฮะ ก็คราวนี้เนี่ยผมจะมา test ใช้งานนะครับ โดยการที่เราจะรู้ได้อย่างไรว่า controller เราสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เราก็มาสามารถเข้ามาในส่วนของการตั้งค่าได้นะครับ ตั้งค่านะครับผมแล้วก็ เอ่อ เดี๋ยวนะ ตั้งค่า ตั้งค่านะครับ การควบคุมนะครับผม นี่แน่นอน พอเจอการควบคุมนะครับของเกมออฟ นะครับ Asphalt นะครับ ก็จะ มีขึ้นมาให้เรานะครับ พร้อมกับแสดงว่าปุ่มไหนใช้ควบคุมอะไร นะครับผม อ่า อันนี้คร่าวๆนะครับ แผงควบคุมนะครับ ทีนี้เรามา test ใช้งานกันเลยดีกว่านะครับ โอเค นะครับ ด่านนี้ นะครับ เรามาเริ่มแข่งกันเลย โดยเกม Asphalt นะครับ ก็คือ ปุ่มปุ่ม B นะครับ ปุ่ม B เนี่ยที่ที่ตั้งค่าไว้ก็จะเป็นเบรกนะครับผม แล้วก็ ควบคุมการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ผมจะใช้เป็นตัว กดปกตินะครับ จริงๆมันใช้อนาล็อกได้นะครับ ส่วนการใช้ไนโตรนะครับ ก็จะเป็นตัว อาร์ หนึ่ง นะครับ อ่าโอเคนะครับ คือการการตอบสนองของการกดนะครับแทบจะแบบ ไม่มีปัญหาเลยนะครับแบบว่าไหลลื่นมากนะครับเนี่ยกดซ้ายขวานะครับ แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของ ใช้เป็นอนาล็อกอนาล็อกก็ได้นะครับเนี่ยแบบนี้ก็ได้ครับเนี่ยครับ เนี่ยแบบนี้ก็ได้นะครับ ใช้ในโตรนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับแต่ผมจะขับประเภทแนวเกรียนๆหน่อยนะฮะ ผมจะกระแทกมันเข้าสู่กำแพงแล้วก็พังไปหนึ่งคันนะครับ นะครับผมแล้วก็ปุ่ม Y นะครับปุ่มตัว Y นะครับใน ในการใช้งานของผมจะเป็นการเปลี่ยนมุมกล้องนะฮะเรามาดูกัน นี่ นะครับเปลี่ยนมุมกล้องแบบนี้นะครับ เพิ่มอรรถรสในการเล่นอีกนะครับเนี่ย แบบนี้ก็ดูดีไปอีกแบบนะครับ บางคนจะชอบแบบว่า มุมมองแบบมองหน้ารถอะไรประมาณนี้นะครับจริงๆผมก็ชอบนะ เออเมื่อก่อนเล่น แบบนี้นะครับ อ่านะครับแล้วก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับผม ก็จริงๆก็ การใช้งานนะครับอัตราการตอบสนองค่อนข้างดีนะครับ แทบจะไม่มีดีเลย์เลยนะครับเวลาต่อใช้งานผ่านเอ่อบลูทูธนะครับ
โอเค มาในช่วงสุดท้ายนะครับ หลังจากที่ผมลองได้เล่นตัว จอย Contour นะครับ ก็ ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้ก็คิดว่าเออมันก็คือจอยเกม ที่มันเล่นบน iOS นะครับ แต่ว่าหลังจากที่ผมได้เล่นเกมมันสักพักนะเราเล่นเกมหลายแนวนะครับ ทั้ง action ทั้ง Racing ทั้ง Adventure นะครับทำให้ผมรู้สึกว่า เฮ้ย มัน พอเราได้เล่นอ่ะ มันไม่ใช่เป็นแค่จอยอย่างเดียวอะครับ มันคือมันเหมือนดึงความทรงจำในสมัยที่แบบว่า ผมอะแบบ เล่นแบบได้เกมบอยมาใหม่ๆนะ คือแบบมันดึงความทรงจำขนาดนั้นเลยนะ ก็เลยแบบว่า เออ เฮ้ย การที่มีตัวนี้เนี่ย บางคนบอกว่า เฮ้ย มันเป็นแค่จอย แต่ว่า เออ มันทำให้เรารู้ย้อนกลับไปถึงสมัยก่อนเลยนะ แบบว่าที่มีความสุขเนาะนอนคลุกอยู่ในห้องนะครับ แล้วนั่งเล่นเกมพกพาบนเตียงนะ แบบว่า เออ มันได้ feel ดีจริงๆนะครับ ส่วนใครเนี่ยที่เอ่อสงสัยนะครับว่าเฮ้ยมันเล่นได้เฉพาะเกมบางเกมหรือเปล่า ต้องบอกว่าเกมเยอะมากเลยนะครับ นี่ผม list รายการมาให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็คือ เอาง่ายๆจริงๆก็คือว่าเกมไหนเนี่ยที่ support จอยแพดที่เป็น เอ็ม เอฟ ไอ นะครับ ก็คือเล่นได้ทุกเกมนะ แล้วทั้งเกมแบบ เกม puzzle เกมง่ายๆ แล้วเกม high-end นะ ยิ่งเกมแบบว่ายิ่งเกม top ๆนะส่วนใหญ่จะเล่นได้หมดนะครับ โอเค ก็ไม่พูดมากแล้ว ประมาณนี้ ขอบคุณครับ